I love Apache.
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นางระเบียบอ่านโพทอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นางระเบียบอ่านโพทอง ณ เมรุวัดตุ๊กตา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นางระเบียบอานโพทองเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นธิดาของนายดีและนางเพียรบารมี มีพี่น้องสามคน จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนายบุญช่วยอ่านโพทอง มีบุตรธิดาสามคน นางระเบียบเป็นภรรยาที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนสามี เป็นมารดาที่ส่งเสริมให้บุตรธิดาได้รับการศึกษาอย่างดี และดูแลอบรมให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ ได้แก่นายประดิษฐ์อ่านโพทอง รับราชการเป็นข้าราชบริพารในพระองค์ฝ่ายพลเรือน ตำแหน่งประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ สังกัดกองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์สำนักพระราชวัง ทางนี้นอกจากนางระเบียบจะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ครอบครัว ยังเผื่อแผ่แก่บุคคลรอบข้างอยู่เสมอ คือการประพฤติตนที่ดีรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทั้งเป็นผู้มีจิตเมตตาช่วยเหลืองานสังคมและพุทธศาสนามาโดยตลอดด้วยการบริจาคทรัพย์บูรณปฏิสังขรณ์และสร้างเสนาสนะให้แก่วัดต่างๆในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดอื่นๆอย่างต่อเนื่อง นางระเบียบอานโพธรถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวันคล้ายวันเกิด สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร โดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวันคล้ายวันเกิด สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยในโปรแกรมพิเศษณโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยคุณพุ่มมีความสนใจด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำขี่ม้าและเจ็ตสกีมีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทิน เพียงแค่บอกวันที่เดือนปีเกิดคุณพุ่มสามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ภายหลังจากคุณพุ่มได้ถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์และสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสสงเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่องและมีความต้องการจำเป็นพิเศษให้เป็นคนเก่งดีมีคุณธรรมและดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ ก่อนเสด็จไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเพื่อเสด็จกลับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงวางพวงมาลัยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมันดาอ่วมในสุสานหลวง องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปเปิดงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองร่วมกับสำนักงานกปร.และจังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสนองพระบรมราโชบายในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งเผยแพร่ผลสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองให้ประชาชนน้อมนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้มอบประกาศนียบัตรและรางวัลแก่เกษตรกรที่ชนะการประกวดผลผลิตทางการเกษตรสามประเภท ได้แก่ถั่วฝักยาวข้าวโพดหวานและมะพร้าวอ่อนน้ำหอม จากนั้นชมนิทรรศการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดแสดงองค์ความรู้ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริของศูนย์การศึกษาทั้งหกแห่งทั่วประเทศ มีจุดเด่นที่แตกต่างกันตามลักษณะภูมิประเทศภูมิสังคมและปัญหาในแต่ละภูมิภาค โดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติเน้นการดำเนินงานด้านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าและพัฒนาด้านการตลาด นิทรรศการต่อยอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาอาชีพจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดนราธิวาสและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมทั้งเยี่ยมชมตลาดนัดสินค้าเกษตรมีผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกในชุมชนสินค้าแปรรูปงานจักสานและงานหัตถกรรมพื้นบ้านมาจำหน่ายในราคาย่อมเยา ภายในงานยังมีการฝึกอาชีพหลักสูตรระยะสั้นอาทิการทำแหนมเห็ดสบู่นมแพะและปลาแดดเดียวสมุนไพรทั้งเชิงปฏิบัติการและผ่านระบบออนไลน์การเสวนาในหัวข้อการวางแผนการผลิตพืชที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ